สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ณ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยครับทุกคน ซึ่งในครั้งนี้ครับ เรามาอยู่กันใน map ที่น่ากลัวน่ากลัว แล้วก็มีความ obby obby ก็คือ map Escape the Baby Little Daycare ครับทุกคน ยูฮู และในครั้งนี้ครับสิพาทุกคนมาหลบหนีออกจากสถานที่เลี้ยงเด็กแห่งหนึ่งครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าพ่อแม่เฮาเนี่ยนำตัวเฮามาฝากไว้ที่สถานที่เลี้ยงเด็ก แต่กลับมื้อเนี่ยเพิ่นมาฮับเฮาสายครับทุกคน จนว่าปาไปแล้วทุ่มหนึ่งครับทุกคน เฮาก็เลยมาอยู่กับเด็กพิเศษที่บ่มีพ่อบ่มีแม่ครับทุกคน ได้อยู่สถานที่เลี้ยงเด็กแห่งนี้มานานมากๆเลย จนหน้าตามันเนี่ยสิอายุปาไปแล้ว 50 ปี แต่ว่าโตมันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับทุกคน โอ้โห จั่งซี้ไผล่ะสิกล้าอยู่นำ อุ้ย แม้แต่ครูครับทุกคน ซึ่งปกติครูที่เขาแบบอยู่นำเด็กน้อยในสถานที่เลี้ยงเด็กเนี่ย เขาสิกลับบ่าย 3 เนาะ อันเนี้ยครูปล่อยถิ่มเลยจ้า สภาพอย่างนี้ใครจะไปอยู่กับมัน ครูก็เลยแบบซื้อน้ำซื้อท่าให้มันหากินเอาเองเลยในสถานที่เลี้ยงเด็กนี่ครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นอย่างที่น่ากลัวมากเลย โอเค ในครั้งนี้จะพาทุกคนมาหลบหนี แล้วก็มีความ obby ของ map แบบนี้กันครับ เพื่อบ่ให้เกินเสียเวลา มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้มันสิแล่นไล่เฮาน่ากลัวส่ำใด ไปกันเลย จึ๊บ ระหว่างง่ายกับยาก คุณจะเอาอันไหน งั้นฉันของ่ายก่อนละกัน คีย์บอร์ดนี่นะ เอาง่ายๆ แถมตอนเปิดคลิปเนี่ยมาดูถูกฉันอีกว่าฉันไม่มีพ่อมีแม่ เฮ้ย มันปมด้อยฉันชัดๆ เฮ้ย แกไม่มีพ่อไม่มีแม่จริงๆ แกก็อยู่คนเดียวแกไปเถอะ เฮ้ย ยังตอกความ นี่ตอกย้ำความเจ็บปวด เฮ้ย ไม่อยู่ละ โอเคครับ สถานที่เลี้ยงเด็กครับทุกคน ก็สิอยู่ท่ามกลางป่า โอ้โห น่ากลัวมากเลย แต่ว่าภายข้างในของสถานที่เลี้ยงเด็กแห่งนี้ค่อนข้างที่สิมีความสดใสดรีมคอนะครับเนาะ ข้างนอกนี่ตัดกันอย่างสิ้นเชิง มีความเป็นแบบสยองขวัญ โอเค เอาละ มาเปิดหม่องนี้กันครับ เพื่อที่สิหาทางออกจากสถานที่แห่งนี้ครับทุกคน และบ่ว่าที่เฮาจะต้องเล่นนะครับเนาะ เก็บเงินไปก่อนเลยครับทุกคน สิ่งที่เขาต้องการคือ 10 เหรียญ เอาละ มาเปิดไปเลยครับผม โอ้โห โคตรสิหนีออกจากท่อระบายน้ำอีกเช่นเคยครับทุกคน ท่อระบายอากาศ ถุย เอาละ โอ้โห นี่มัน obby of ใจ แบบเดิมๆ เพิ่มเติมคือฉันผ่านมาหมดแล้ว ฉันก็เหมือนกันนะ เอาละ เปิดหม่องนี้ครับ เพื่อเป็นแท่นสำหรับในการที่เฮาสิสามารถข้ามไปหม่องนี้ได้นะครับเนาะ จะรออะไรล่ะ ไปกันเลย ชวา โอ้โห และที่สำคัญคือระวังเลเซอร์ด้วยนะฮะ จึ๊บ อันนี้คือสามารถไต่ได้นะฮะทุกคน ว้าย ตายแล้วค่ะ ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ โอ้โห รู้สึกว่า เฮ้ย ใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นเส้นทางใหม่สำหรับคุณ ฮ่า เขาให้เฮาใส่อันนี้พร้อมครับทุกคน โอ้ เลิศนะฮะ ก็ใส่ไปเลยสิครับทุกคน สิ่งที่เขาต้องการที่จะให้เป็นเส้นทางไปคือสามแผ่นครับทุกคน เฮาก็วางไปเลยบัดนี้ เอาล่ะ เหลืออันสุดท้ายครับทุกคน ตอนนี้เฮาต้องฟ้าวดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเด็กน้อยพิเศษคนเนี่ยกำลังแบบจ้องเฮาอยู่ครับทุกคน เฮ้ย บ่ท่าแล้ว เฮาต้องออกไปท่าข้างนอกครับทุกคน คันเกิดเฮาท่าอยู่ในเนี่ย บอกเลยว่ามีสยองขวัญ เฮ้ย คุณแม่คุณพ่อ หนูจะออกไปรอข้างนอกนะหนูไม่อยู่ข้างในหนูกลัว เอาละจากนั้นทุกคนมาซ่อนห้องนี้ครับ รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันแอร์นี่นาเอ้ย โอ้โห เย็นฉ่ำมากอ้าวเลเซอร์เกือบไปละเกือบไปละอื้อหืออื้อหืออื้อหือมีเกาะมีเกาะ จุย บุยเกือบไปแล้ว นิดเดียวแล้วเนี่ย นิดเดียวแล้วเนี่ยเอ้ย น่ากลัวมากน่ากลัวมาก สิ่งสำคัญที่เขาต้องระวังคือเลเซอร์นี่แหละสำคัญเลย เอาละมาพังหมองนี้ไปครับ เป็นท่อระบายอากาศขนาดใหญ่ครับทุกคน รู้สึกว่าสถานที่เลี้ยงเด็กแห่งนี้สิบ่มีคนอยู่แล้วนอกจากเด็กผีตัวนี้ครับทุกคนที่มันอยู่คนเดียวกับเฮา จะรออะไรก็ไปกันเลยสิครับโอ้โหทุกคนเขามาอยู่หมองนี้ครับรู้สึกว่าหมองนี้สิเป็นของเล่นนะทุกคนนะมีบ้านพร้อมว้าวสวยอ่ะ แต่บ่แม่นอีหยังที่เขาจะต้องมาสนใจสิ่งที่เขาต้องเห็นคืนนี้จากหมองนี้ครับทุกคนโดยการกระโดดไปโอ้โหโอ้โห อย่าตกตรงนี้นะคะ มันเป็นน้ำเลือดนะคะ เลือดอะไรสีม่วง เลือดชนิดใหม่ของไอเด็กผีนั่นแหละค่ะ ต้องระวังครับต้องระวังอ่ะจืบคงไม่ใช่เลือดผมว่ามันต้องเป็นขี้แน่นอนไอเด็กเหี้ยมันกินทุกอย่างมันขี้ออกไปหมดเลยชืบ เปิดมานี่ครับผมจ้าบเข้าไปทางไหนครับ ว้าว น่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยเอาละจากนั้นครับทุกคนโอ้รู้สึกว่าเขาจะออกมาจากห้องนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าสถานที่มองนี่โซนนี้นะครับเนาะรู้สึกว่าจะเป็นแบบเหมือนแบบว่าด้านหลังของ สถานที่นี่หรือเปล่า อันนี้เขาบ่สามารถเปิดได้เขาต้องกดปุ่มกระดิ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดตรงนี้ได้ เอาละจากนั้นครับทุกคนโอ้โหอะไรข้างบนน่ะฮะ อ๋อต้องหาปุ่ม3ปุ่มเพื่อที่จะเปิดตรงนี้ครับทุกคนตู้เซฟเก็บเงินหรือเปล่าบ่น่าจะแมนคันแมนผมว่าน่าจะเป็นแบบเงินออมของสถานที่เลี้ยงเด็กที่นี่แน่นอนครับทุกคนเอาละขึ้นไปข้างเทิงครับ ชัวร์เอาแล้วจะไต่ลงมาทำไมอ่ะจึ๊บโอเคเรียบร้อย ขาไปเลยครับโอ้โหกระโดดอยู่นะทุกคนนะว่าคันนี้ ชึบ ชึบ ชึบปุ่มที่หนึ่งชึบเรียบร้อยอีก2ปุ่มครับผมเอาละจังหวะนี้เขาสีบอลีท่าแล้วครับเขาสีฟ้าวไปเลย เพราะว่าตอนนี้ป่าไปแล้ว2 ทุ่มครับทุกคนโอ้โห เธอจะอยู่ก็อยู่เหอะจะไปอยู่แล้วคนหนึ่งเอาละเหลือปุ่มสุดท้ายชวับและสิ่งที่ได้ในประตูนี้ก็คืออะไรเอ่ย โอ้โหนึกว่าเงินที่ไหนได้ออปปี้ช้ำๆจืบถึงจะเป็นออปปี้แต่มันก็มีความง่ายอยู่และข้างหน้าเขาครับรู้สึกว่าจะมีสารเคมีปล่อยออกมาจากบริเวณหมองนี้ครับทุกคนอันนี้มันจะเป็นตดเน่าของบักนันแท้แน่นอนฉะนั้นเพื่อที่จะไปเขาโดนตดเน่ามากดติดตดเลยจืบ ระบบกำลังทำงานปิดตดนะ1 2 3ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เอาเราจะมาครับทุกคนมาเกิดตรงนี้ครับอันนี้เป็นออปปี้สี่เหลี่ยมนะทุกคนนะชวับโอเค เหมือนเดิมครับทุกคนกดมองนี้ครับจึ๊บ ระเปิดมองนี้ปุ๊บก็สามารถเปิดได้เอาออกมาอย่างนี้เขาจะตกใจนะคะข้างในมันเจออะไรก็ไม่รู้นะคะ อะไรข้างในเฮ้ เห็นโล่งๆแบบนี้ผมเดาได้เลย โอ้ย jump scare นิดหน่อยเฮ้ยฉันเห็นหน้ามันแล้วหน้ามันโคตรเหี้ยเลย เอาละจังหวะนี้จะรออะไรล่ะคะเฮ้ยจะหนีเหรอเอ้ยเอ้ยจะหนีอย่างนั้นเหรอมาให้จับจะดีๆ เราพากมากเกินไป จังหวะนี้ไม่สนไม่ no ไม่ no ไม่แคร์ no care ตอนนี้มันดักต่อหน้าเลยเหรอฉันจะดักมาตรงนี้แหละ จะไม่ปล่อยมัน จะเอามันไปเป็นเพื่อนฉันให้ได้ มาแล้วค่ะมาแล้ว จะรีบไปอยู่นี่แหละมันมาไหมมันมาไหมมันมาไหม เอ๊ะ ฉันปวดขานะฉันไม่ไล่แล้ว <laughs> จะกระตายยันละ เอาละโอเคครับทุกคนโอ้ยกว่าจะรอดพ้นมาได้ฉันตกใจแทบแย่เลยนะคะเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตกใจเหมือนกันไปเร็วแม่สาวน้อยเร็ว ชืบ ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วโอ้ยทุกคน เราได้สู้กับมันแล้วทุกคนมาสิ เดี๋ยวจะหลบฉันจากตรงนั้นพ้นแต่ตรงนี้นายหลบไม่พ้นหรอกนะเอาสีเอาสีเลือด500อย่างนั้นเหรอฉันยิงไปแล้วก็นึ่งไปเลย ทุยจึ๊บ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 เขายิงไปแล้วทุกคนก็ปาไปละ100ลดไปตั้ง100เนี่ยเสียใจด้วยจ้ะคนยอมแพ้ยอมแพ้ไปเถอะนี่ ตายแล้วทุกคนมันยอมแพ้แล้วเอาละประตูถูกปิดโลกอัตโนมัติว่ะ ชึบ กระโดดข้ามนี้ไปก่อนเลย เอาละทุกคนเขาก็มากดบ่งปุ่มสีแดงตรงนี้ครับจึ๊บเอาละก็มาเปิดตรงนี้นะฮะทุกคน โอเคแต่ว่าสังเกตบ้านน้อยหลังนี้ครับทุกคนรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นแบบของเล่นของเล่นจะหน่อยทุกคน อุ้ยรู้สึกดีมากเลยอะขึ้นเฮ้ยเด่นบ่อุ้ยขึ้นได้เลิศ เอาละจะนะครับทุกคนรู้สึกว่าเขาจะแหวขึ้นไปข้างเทิงครับ เอาละจะรอช้าอะไรก็ไปเลยสิครับกระโดดครับผมข้างล่างเป็นน้ำครับทุกคนอย่าโดดน้ำนะทุกคนนะ เอ้ยชืบอันนี้ค่อนข้างที่จะออปปี้แบบง่ายๆครับทุกคน โอ้ยตก ต้องใจเย็นๆไอ้นี่มันรอคอยที่จะฆ่าเราอยู่ เฮ้ยโทรศัพท์แม่ก็ไม่ให้พกป่านนี้โอ้โห แม่คง ไม่รู้มันไปอยู่ไหนมา รับลูกช้ามากจนจะ2 ทุ่มและปกติฮับเท่านี้ บ่าย 3ก็มาฮับเขาแล้วอันนี้แม่งเดินตั้งโดนเราจะลงไปยังไงเลยนี่เดี๋ยวเลยนะ พอแล้วพอแล้ว ชึบโอเค กดไปเลยวู้ ว้าวทุกคนรู้สึกว่าโมนี่จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่มีความคล้าย Liminal Space แถมเพิ่มเติมมากคือกังหันหมองนี่ครับ ว้าวโดนที่นี่ผมบอกแล้วโตขาด เอาละจ้านะครับทุกคนตรงต่อไปเรื่อยๆแล้วครับตามแม่สาวน้อยคนนั้นไป ชวับ เอาละเรียบร้อยครับผมแล้วก็มาพังหมองนี้ครับดึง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 ในครั้งนี้นะครับแล้วกันผมแค่ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนำนะครับเพราะว่าผมง่วงนอนมากเลยนะฮะเอาละมา ปกติ คือแค่ตดๆ เลย จับคำแบบจั่งใดวะ จับจูดคำเว้าไปเลยนะทุกคน ก็อาจจะมีคำเพี้ยนๆ นิดหน่อยนะครับเนาะ เอาละ จากนั้นครับทุกคน รู้สึกว่าสิมีลูกศรให้เฮาซี้ไปฝั่งนี้ครับ โอ้โห มีขี้ตดด้วย ไม่ปราณีสินะ เอาละ ขึ้นมาข้างเทิงครับทุกคน และสิ่งสำคัญที่ห้ามพลาดในครั้งนี้คือ การปิดแก๊สตด เออ เลิศนะคะ เอาละ จากนั้นครับทุกคน รู้สึกว่าเฮาสิอยู่กลางๆ มีเครื่องหมายอัศเจรีย์ เพื่อบ่งบอกถึงว่า เออ มันอันตรายครับทุกคน ก็คือไฟฟ้าเนาะ เอาละ จากนั้นครับทุกคน มาไต่หม่องนี้ไปครับ ชึบ เอ้ย อู้ย ง่ายมากเลยนะฮะทุกคนนะ หลับตาเล่นก็ยังเล่นได้นะทุกคน เอาละ ภาพหม่องนี้ครับทุกคน เออ หูย หม่องนี้โคตรน่ากลัวทุกคน มีความเป็นแบบมืดๆ ครึ้มๆ มาพร้อมกับแสงเลเซอร์ เอ้ย ถึงมันจะ ตาย ถึงตายใหม่ก็เริ่มใหม่ได้นะจ๊ะ เด้อ เลิศ กระโดด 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 ชึบ ชึบ ยูฮู ลงมาข้างล่างครับผม แล้วหม่องนี้ครับ รู้สึกว่าเขาสิให้เฮากระโดดลงไปครับทุกคน เย้ ยูฮู เอ๊ะ กระโดดลงมาแล้วก็ต้องให้กระโดดขึ้นไปอีก มันคืออะไร มันคืออะไร โอ้ย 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 เลเซอร์ เลเซอร์ เอ้ย หลบ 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 เกือบ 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 นี่ เข้าแบบนี้ เข้าแบบนี้ มันไปทางไหนแล้วมันเนี่ย โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 อื้อหือ เกือบตาย เกือบตาย โอ้ ว่างานนี้ เอาละ ลงมาข้างล่างครับผม ยูฮู เย่ ข้างล่างก็ให้เฮาโดดเลเซอร์ สองเลเซอร์ครับ ง่ายมากๆ เลยครับผม เอาละ จังหวะนี้ครับ รู้สึกว่า โอ้โห อะไรนั่นน่ะ Liminal Space ถึงจะลิมินง ลิมินอล ฉันขอกินน้ำนี่ก่อนเลย ฉันเหนื่อยมาทั้งวัน ออปปี้แต่ละที่ เออ กินไปหนึ่ง รู้สึกว่าน้ำนี่สิเฮ็ดให้เฮามีความเร็วขึ้นครับ มา และที่สำคัญคือเฮากระโดดข้ามหม่องนี้ไป อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของเล่นขนาดใหญ่ครับทุกคน ของเด็กน้อยปีศาจคนนี้ครับ มา ขอตู้เซฟหนึ่ง บางทีลักษณะของแมปนี้นะครับเนาะ อาจสิคล้ายกับแมปใดแมปหนึ่งที่ทุกคนเคยเล่นมาแล้วนะครับ เราก็ต้องแบบ มันอาจจะมีแบบเขาได้รับแรงบันดาลใจจากแมปแต่ละกันนะครับเนาะ มากระโดดไปเลย ชึบ ชึบ เขาก็ต้องกระโดดแบบถี่ๆ จักหน่อยนะครับเนาะ บางทีการเขากระโดดเกินไปมันอาจสิแบบไปบ่ฮอดประมาณนี้ครับ แบบไหน แบบนี้ จึ๊บ แบบนี้ เออ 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 หยุด ไปต่อ ไปต่อแบบซ้ำๆ ชึบ ชึบ โอ้โห โอ้โห ทุกคน ผมย้าน ผมย้านมันตก อึบ โอ้ย เชี่ย อึบ จึ๊บ เออ เลิศนะคะ เย้ และแล้วก็ผ่านหม่องนั้นมาได้ครับทุกคน ยูฮู อุ้ยน่ากลัวมากเลยสถานที่เลี้ยงเด็กแห่งนี้ครับ เอาละเปิดประตูครับผม และครั้งนี้รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันหม่องเก็บของเล่นตัวนี้แล้วนี่ อุ้ย อะไรนั่นน่ะ เชคหรือเปล่า อุ้ย ทุกคน ตัวนี้ละผมโคตรย้านเลยอะ อันนี้ก็อิหยังนี่ หุ่นยนต์ เมแกนหรือเปล่า เฮ้ย บ่น่าแม่นวะ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็เริ่มหลอนแล้วนะทุกคนนะ เอาละ เปิดตรงนั้นแล้ว เฮาก็มาเปิดตรงนี้ แบบนี้นี่ ชวาบ เอ๊ะ มีแบบนี้ เมื่อกี้มันแค่น้ำจิ้ม อันนี้ศึกหนัก ศึกใหญ่ ศึกหลวง เพราะฉันมีเลือดอยู่ 2,000 โอ้โห เมื่อกี้ 500 จิบจิบ แต่นี่ไม่จิบจิบนะจ๊ะ บอกเลย ปึ๊บเบิ้ม ยิงมัน ตืบตืบ โอ้โห ยิงโคตรยาก ยิง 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 โอ้โห เลือดตัวนี้เลือดมันลดไปแล้วครับทุกคน ยึบ ยิง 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 มีเพื่อนเขาหนีไปแล้ว โอ้โห จะไปก่อนละค่ะ ไม่สน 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 โนเค โนเค ไปแล้วครับผม หมู่เฮา โอ้โห ทิ้งเฮาเลยลงคอ เอานี่ครับผม เลือดมันเริ่มสิลดลงนิดน้อย นิดน้อยแล้ว เหลืออยู่ที่ 700 600 500 ฉันไม่ยอมหรอกนะ ที่นายจะมาฆ่าฉันแต่เพียงฝ่ายเดียว ฉันจะต้องฆ่านายให้ได้ จะไปทำอะไรให้แก ฉันถามหน่อย จืบ ยิง ยิง เฮ้ย พ่อแม่ก็ไม่มี ยังไม่ทำนิสัยเกเรแบบนี้อีก อ่ะ ยิงไปเลยสิคะ ยิง นี่ นี่ อ่ะ จืบ นี่เหลืออีกห้า แล้วก็ตายเหมือนกัน อ้าว What? เดี๋ยว อ๋อ ก็คือ มันเหลือนิดเดียว นี่ เนี่ย เรียบร้อยครับผม เย้ ฮู้ สุดยอดทุกคน เฮาฆ่ามันตายได้แล้ว และแล้วสถานที่เลี้ยงเด็กแห่งนี้ คนแบบนี้ก็ต้องตายจากโลกนี้ไปครับ เพราะว่าแบบประมาณว่าพ่อแม่มันก็บ่มีแล้วไง เออ โอ้ย น่ากลัว หน้าตานี่ก็น่ากลัวพอแฮงแล้ว โอเค ขึ้นรถโรงเรียนแล้วหนีจากสถานที่แห่งนี้ไปครับ ครับทุกคน กลับบ้านไปหาพ่อแม่เฮา เอาละครับผม และแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห โทรศัพท์ฉันแหลก อุ้ย น่ากลัวมากเลยนะฮะทุกคน เอาละก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแมปนี้นะครับ แล้วก็ถือซะว่าเป็นการผจญภัยออบบี้ไปในแต่ละระยะทางนะครับเนาะ เกี่ยวกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่บ่มีพ่อมีแม่นะครับ แล้วมีนิสัยเกเรก้าวร้าว และเฮาก็ได้กำจัดมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าเด็กน้อยคนนี้น่ากลัวมากๆนะครับ ผมตาแลมากๆ เหมือนอดหลับอดนอนมาแต่ไสนี่แหละ เออ และประเด็นก็คือพ่อแม่เฮาเอามาฝากไว้นี่ไง แล้วทีนี้มันลืม หลงลืมฮับเฮาบัดนี้ เออ ก็ปาไปแล้วค่ำครับทุกคน เฮาเลยบ่ได้กลับ ก็เลยได้ไปอยู่กับตัวเนี่ย 2 ต่อ 2 ก็เลยเป็นเรื่องราวที่เฮาต้องพยายามหนีออกจากสถานที่นี้ครับ โอเคครับ คันไผมักคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในแมปสนุกๆ อีกแมปหลายๆ แมปในคลิปหน้าครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย อุ้ย อันนี้มันอะไรอะ โอ้โห มีแต่แมปน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นทุกคน เบิ่งอันนี้ เฮ้ย นี่มันโตผู้ เดี๋ยวไว้แมปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมาลองเล่นแมปนี้แหละ เอาละ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อ โอ้โห ทุกคนมีสนามเด็กเล่นมากมายเลยอะ มีชิงช้าว่ะ เดี๋ยวก่อนที่จากกันไป เฮามาลองขึ้นชิงช้ามันก่อน จึ๊บ ไปแล้วนะ โอเค ชิงช้าจะขึ้นภายใน สอง สี่ หก ถุย นั่นมันเลขคี่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย